นะครับหนุ่มโสดตกปลานะครับ ตกปลาหาคู่ครับ
แต่ว่า
<laughs> ก็อันนี้บึงสำราญนะครับ ตัวนี้อ่าชั่งน้ำหนักก่อนชกนะครับ น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูหลังชกนะครับ น้ำหนักจะได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็งัดไปแล้วนะครับ อันนี้มางัดอีกนะครับ
ดูหัวดูหัวขึ้นละ
อ่า มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ
ช่วยผมช่วยครับ
ยังยังยังไม่ต้องถึงขั้นไอ้สวิงเลยอีกนาน
<laughs> ถือแล้วมันกลัวครับมันมุดมันมุด
<laughs> เดี๋ยวมันหนี <laughs> เดี๋ยวมันหนี
ดูหาง
มาแล้วครับ มาแล้วเห็นขาวขาววับวับแล้วครับ อ่า ขาวจั๊วขาวจั๊ว อ่า ดูเดี๋ยวดูครับ คนกับปลา ใครจะหนักกว่ากันครับ
คนน่ะเบากว่าปลา
<laughs> มาแล้ว โอ้โหครับ ใหญ่ครับ
พลิกหน้าแพ้
คนน่ะเบากว่าปลาแน่นอน
ครับ อ่า
รุ่นแบนตัมเวทนะครับห้าสิบ คนนะแต่ปลาเฮฟวีเวท
อืมอ่า รุ่นแบกน้ำหนักฮะ
ได้แล้วนะ
เดี๋ยวอาจจะมากๆเดี๋ยววันวันอังคารไปทะเลไม่ไหวอีกแล้วเนี่ย
เอาไม่ไปทะเลได้
อืม
ครับเมื่อวานก็ไประยองมา
เหรอครับ โอ้โห
อ่าวันนี้น้ำจืดครับ
มา มาเลยครับ
<laughs> อ่ามาแล้วมาแล้ว
โอเคครับหย่อนได้เลย
โอ้โหนะครับ อ่า
เอาขึ้นไหมครับ
เอาขึ้น
ปลากับคนตัวพอๆกัน
ปลาหนักกว่า
โอ้
โอ้ยหนักหนักหนัก
สามคนสี่คนดึง โอ
หนักหนัก้หนัก
หนักกว่ายังไงก็หนักกว่า
ใหญ่ครับใหญ่ ดูปลากับเก้าอี้ครับนู่นน ปลาเกือบเท่าเก้าอี้เลย
ใหญ่จริง
เจ็ดสิบกว่า
ใหญ่จริงครับตัวนี้
ใครจะซูฟี่ไอ้ถ่ายรูปมาเอานะ
ใหญ่จริงครับ
ไม่งั้นไม่ออกไปโน่นหรอก สวิงเล็กไปเลยใช่ไหม
สวิงเล็กนะ
อ่า
ฮะ ใช่
น่านอนกอดอ่ะ
น่าจะก่อน อึ๊บ ตั้งเลยครับโอเค
อ่า
โอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ครับ
ยาย
กดให้ด้วยครับ
เอาเอาฟิล์มมาป่ะ
เอากล้องมาเอาเอาไหม
เอาน้ำน้ำราดหน่อยไหมครับ
เออใช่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 
นี่ก็ได้ครับ
อ่า อาบน้ำให้ปลาหน่อยครับ อ่า
รัดพื้นรัดพื้น
อ่า ดูในกล้องมันไม่ใหญ่นะครับ ดูจากคนกับปลาแทนแล้วกันครับ เทียบกับคนกับปลานะครับ ตัวนี้ไม่เบานะครับ ยกไม่ขึ้นนะครับ สามคนยกนะครับ
เดี๋ยวลูกน้ำจ้างกระเถิบเข้ามาข้างในอ่ะเอาเอาสวิงออก
อ่า
โอเค
ตัวนี้ถ้าจะชั่งก็สองโลครับ
สองโลแปดขีด
<laughs>
ของเราไป
โอ้ยดินดินดิน
เฮ้ยพลิกดิ
เบ็ดมันจะคาปากป่ะหรือไม่มีแล้วพี่
ฮะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
นั่นน่ะมีนั่นน่ะใช่ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันเป็นรอยมัน
มันไม่ยอมพลิกแล้วท้องมันใหญ่
มันติดพุงติดพุงมันอ้วน
โอ้ยสะบัดสะบัด
อ่า
ใจเย็นใจเย็น
แค่
อ่าเอาแสงบังแสงบังแสง
เอาหลอดแป๊บนึง
อ่าครับนี่ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ
ตรงไหนเขานั่งนี้ป่ะตรงนั้นอ่ะ
ครับอ่า
ท่านี้นะ
พี่ยกหางยกยกหาง
อ่าเก็บไว้เป็นที่ระทึกครับ
แตะ งูใหญ่ แหม
โอเคครับผมถ่ายวิดีโอ
ไปกดแชร์กดไลค์มาบอก
เยี่ยม
<laughs> ครับครับเดี๋ยวผมลงในบ่อไอ้ในเพจบ่อให้ครับในเฟซบ่อนี่แหละ
นะ
อ่า ไปแล้วครับแรงยังดีอยู่นะครับโอ้
เดี๋ยวยังไม่ยอม
ยัง
ก่อนไอ้ใส่ใหญ่
ไปโอ้โหลงน้ำวิ่งไป
เดินก็แฉะหมดเลย
ลงน้ำวิ่งไปเป็นจรวดเลยครับนุ่น <laughs> อ่าเดี๋ยวมาใหม่ครับปล่อยให้ไปเที่ยวก่อน
ไปครับไปหา
ครับ
ไปหาหาแฟนก่อน
อ่าครับ
นั่งแพไหนกันนะครับ
ขอบคุณนะครับฮะ
นั่งแพไหนกันนะครับ
อยู่แพไหนครับ
นั่งแพ
เนี่ยเนี่ยตรงนั้นแหละคนที่จอดอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ครับวันนี้คนน้อยครับตกสบายสบาย
วันสุกคนแน่นอน
อ่า
อ๋อสบายนะก็สบายดี
ครับ เดิน
ไม่ต้องระวัง
ครับ
เดินได้สบาย
เดินเล่นได้ครับ
ตีแบบ ตีเพราะส่วนมากปกติทุนลอยไปหมดไง
อ่า
เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด
มาวันนี้ดี
เพราะวันเสาร์อาทิตย์มาบ่อยแล้ว
อ่าปลากำลังกินเลยครับ
ขอบคุณมากที่ตักปลาให้
ครับ
เลยครับ
เดี๋ยวจะให้ตักใหม่
ครับมาบ่อยๆครับ
มาเลยครับ
นั่นแหละ กลุ่มเนี้ย
ผมใส่หมวกนั่งยืนอยู่ใช่ไหม
โอเค
ใช่หน้าห้องน้ำอ่ะ
อ่าครับ
อ๋อ ไป
เมากันหรือยังพี่ <laughs> เมากันหรือยังครับ
อ่าหมดกว่าแล้ว
อ๋อ
เมียอีกห้ากว่า
<laughs> ครับ ไปแล้วตีกันใหม่ครับอ่าเดี๋ยว
โอ้โหข้างกันเลยครับวัด
อ่ารอตัวต่อไปเลยครับเดี๋ยวตัวต่อไปมาเลยนะครับ
วัดกันอีกแล้ว อันนี้ไม่ได้วัดเหยื่อวัด